มาก
จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับวิชาที่เรียน จัดกิจกรรมมีไหมครับ
มีกิจกรรมมากที่สุด
มากที่สุดนะครับแล้วก็การประเมินผลสอดคล้องกับเนื้อหาวิชาที่สอนครับ ประเมินผลหลังการเรียน
กิจกรรมบริการวิชาการที่ วิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง ก็มีนักศึกษากำลัง ให้บริการ วันนี้วันที่ 11 กันยายน 2556 ครับ
มันจะเจ็บมากมากมาก เตรียมตัวในการสอนมากที่สุด
ก็ช่วยเหลือพระ
มากที่สุด มาก มากแต่ว่ามาก
นี่เป็นห้องประชุมใหญ่นะครับ เป็นช่วงสุดท้ายของการ อบรม การใช้งานระบบฐานข้อมูล ก็เสร็จกันเกือบหมดแล้วนะครับ ก็ยังเหลือ พระรูปที่ยัง ดำเนินการอยู่ครับ ก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายของชั่วโมงโฮมรูมของ วิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง ก็เราก็มีการเก็บแบบสอบถาม เนี่ยครับมีการแจกเอกสาร ก็เป็นภาพรวมครับ ไหน สวัสดีครับก่อน เรียบร้อยครับมาวัดครับ แต่งตัวกันเรียบร้อย ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศครับของนักศึกษาตามจุดต่างๆครับ เป็นช่วงสุดท้ายของการอบรมก็เสร็จกันเกือบหมดแล้ว นี้ขุนครับอยู่หลังต้นเทียนพรรษา